สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Ford Everest นะฮะติดตั้งแร็คหลังคาจากค่าย Carry Boy ฮะเป็นแร็คหลังคารุ่น 550N นะครับเป็นสินค้าตรงรุ่นนะฮะตัวนี้ 1.6 เมตรนะฮะ 550N เป็นยังไงครับ 550N จะเป็นราวโค้งนะครับแบบนี้ฮะเหมือนคันธนูเลยนะฮะโค้ง curve แบบนี้ฮะ เวลาวิ่งลมลอดนะครับ นี่ฮะขาจับออกแบบนะครับตรงรุ่นนะฮะแบบนี้ฮะ แบบนี้เลยนะครับ 1.6 เมตร วิ่งด้วยความเร็วประมาณ 140 นะครับยังไม่ดังนะฮะยังไม่ดัง ตัวนี้เป็นการพัฒนาใหม่จาก Carry Boy นะครับเป็น 550N ราวโค้งนะฮะเหลือเห็นไหมฮะเป็นคันธนูแบบนี้เลยนะฮะลมจะลอดได้ง่ายนะครับแบบนี้ฮะสินค้าออกแบบที่น้าบอกมีฝาครอบนะฮะมีกุญแจล็อกตัวนี้ฮะ นี่ครับของ Carry Boy นะครับขาจับนี่ออกแบบตรงรุ่นเลยนะครับขาจับเป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับแบบนี้ฮะ การติดตั้งแน่นหนานะฮะ สวยๆแบบนี้สำหรับใครที่นะครับมองหานะครับถาดบรรจุสัมภาระนะครับ เอาไว้เดินทางนะครับตอนเทศกาลก็สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ